นี่นะครับ แอร์คลีนนิ่ง ครับสเปรย์โฟมล้างแอร์นะครับนี่ของ ยี่ห้อนี้นะครับผมสองร้อยบาทครับได้สามกระปุกครับนี่เป็นแพ็คอย่างนี้เลยนะครับห่อถุงดำมาให้เราอย่างดีนะครับได้สามกระปุกนะครับ นี่นะครับได้มาสามกระปุกแบบนี้นะครับกระปุกกระป๋องสีดำนะครับนะ ก็ใครสนใจครับก็จะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับนะเขาสนใจก็ไปลองดูเดี๋ยวเราผมจะไปลองให้ดูเลยในคลิปนี้ว่า เป็นยังไงนะครับกับการใช้งานนะครับ นี่นะครับ แอร์คลีนนิ่ง สเปรย์โฟมล้างแอร์นะครับรูปลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อประหยัดค่าไฟอะไรว่าไปนะครับป้องกันอาการภูมิแพ้อะไรต่างๆก็ว่าไปจาก ฝุ่นเพราะว่าถ้าแอร์มันตันมันอะไรมันก็ต้องต้องล้างอะถ้ามันตันถ้าเป็นแอร์บ้านก็จะ ก็จะเปลืองค่าไฟถูกไหมล่ะครับแต่ถ้าเป็นแอร์รถยนต์เนี่ยรถผมจะมาชอไอมาลองใช้กับแอร์รถยนต์ดูนะครับเขาก็บอกว่าใช้ได้กันนะนะฮะ อ่าก็เนี่ยวิธีการใช้งานเปิดนะครับก็ทิ้งไว้ สามสิบถึงห้าสิบ นาทีนะครับเวลาฉีดเข้าไปอ๋อมีมีอยู่นี่นี่กรณีใช้กับรถยนต์ให้ทิ้งไว้ข้ามคืนจะดีที่สุดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทดสอบแค่สักสิบห้าถึงหนึ่งชั่วโมงก็พอนะครับสามสิบ ห้าสิบห้าเอาห้าสิบแล้วกันวันนี้จะทดสอบห้าสิบถึงหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็ค่อยว่ากันเอาโอเคเดี๋ยวไปลองกันเลย สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับครูจัดให้ฟรีสไตล์ครับทางช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองนะครับแอร์ clean การล้างแอร์รถยนต์ครับกับสเปรย์เจ้านี่ที่พูดไปเมื่อกี้ให้ฟังนะครับว่าการใช้งานวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เหมาะกับรถยนต์หรือไม่ประการใดนะครับพอดี การที่ผมเคยทำแอร์ไปแล้วว่าเวลาเราเปิดน้ำยาแล้วก็ปิดน้ำยาก่อนนะครับมันก็มันก็ลดกลิ่นได้ดีแต่ว่าไม่ค่อยได้ขับรถไปไหนเลยนะครับเวลารถคันนี้เวลาเอาไปก็จะจอดไว้เป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วก็วิ่งไกลทีเดียวนะครับมันทำให้มีกลิ่นกลิ่นอับ นะออกมาจากช่องช่องลมของแอร์เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปล้างดูนะครับว่าอาการนั้นจะหายไปไหมนะครับไปไปด้วยกันเลยไปดูด้วยกันไป อ่ะเดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนนะครับ แล้วผมจะอธิบายให้ฟังว่ารถผมมันเป็นยังไงนะครับถึงต้องล้างนะครับ นี่นะครับตอนมานั่งรถอย่างนี้ก็ไม่มีกลิ่นนะครับนะลูกมาเปิดอันนี้ไว้ ก็ไม่มีกลิ่นอะไรนะครับนะ เนี่ยพอสตาร์ทขึ้นอย่างนี้ปั๊บ แล้วเราเปิดแอร์นะครับ เนี่ยจะมีกลิ่นออกมาทันทีนะครับดูแรงลม อ่าเนี่ยตกนะครับแรงลมเบอร์หนึ่งครับ เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เนี่ยยังมีกลิ่นอับอยู่เลยนะครับมีกลิ่นอับอยู่เลยนะครับทำไมต้องสตาร์ทให้ดูเพราะว่า อยากจะวัดแรงลมด้วยเดี๋ยวเชือกเชือกตัวเดิมนี่แหละไว้นี่แหละนะครับเดี๋ยวเราจะล้างแอร์เลยนะครับผม อ่าเนี่ยกิน กินมีทันทีครับออกจากช่องลมมาเนี่ยไม่รู้มีอะไรไปโดนหรือเปล่าแมงสาบหรืออะไรเข้าไปหรือเปล่าพอดีเราจอดเป็นอาทิตย์แล้วขับครั้งหนึ่งนะครับขับมาร้อยเอ็ด จอดที่ศรีสะเกษขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็จะพา ฉีดเข้าไปนะครับนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับเราได้มาแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดฝาแล้วก็ใส่เอ่อ เจ้าท่อเล็กๆหรือหลอดตรงนี้เข้าไปนะครับอ่านะครับคนที่เขารีวิวกันนะครับเขาบอกว่าให้ใส่แค่สองช่องกลางให้ล้างแค่สองช่องกลางก็พอเพราะว่าให้มันไปโดนรังผึ้งอะไรนี่แหละสักอย่างแต่ผมไม่หรอกครับป๋องหนึ่ง ผมจะฉีดมันเข้าไปทั้งหมดนี่แหละทั้งสี่รูไปเลยนะครับเนี่ยรถผม อ่าผมจะฉีดเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะวันนี้ ใครสนใจก็มีลิงก์แปะไว้ให้ร้านแนะนำนะครับนะ นี่แหละครับเราเปิดฝามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อ่านคู่มือด้วยนะครับมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากหรอกก็ฉีดเข้าไปนะครับนะ ฉีดเข้าไปก็ไม่ต้องทำอะไรก็เขย่าก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับแล้วก็เสียบหลอดต่อนะครับต่อให้ให้เรียบร้อยแล้วก็ฉีดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับฉีดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเนี่ยครับก็ที่กดเดี๋ยวลองครับวันนี้ คนหลายๆคนอาจจะลองแต่หลายคนอาจจะไม่กล้าลองนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับวันนี้ ฉีดเข้าไปแล้วนะครับ บอกว่าฉีดจนมันมีฟองออกมาเลยนะครับ นะเริ่มจะเห็นแล้วนะครับออกมาแล้วนะครับ นี่ครับบอกให้มันล้นออกมาอย่างนี้เลย นี่ เนี่ยแล้วก็มันมันมันไหลลงก็ไม่เป็นไรนะครับมันไหลลงก็ก็เช็ดได้เขาบอกทำความสะอาดได้นะครับเนี่ยสังเกตว่าจับจับขวดนี้จะเย็นนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าปล่อยให้มันแห้งไปเลยนะครับโดยไม่ต้องไปทำอะไร โอ้มีกลิ่นหอมนะครับมีกลิ่นหอมเอาเนี่ยครับฉีดต่อเลยครับไม่ต้องรอนะครับ เนี่ยฉีดต่อเลย เดี๋ยวไปฉีดฝั่งนู้นก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องเอานะครับไป เดี๋ยวไปฉีดฝั่งคนขับก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงกลางเราจะตั้งกล้องหลังรถแล้วก็ พอฉีดแล้วจะตั้งเป็น time-lapse เอานะครับจะง่ายดีนะ อ่ะมากันเอาตรงนี้ก่อน เอาใกล้ๆอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย มาแล้วมาแล้ว อ้าว เอาเยิ้มๆอย่างนี้แหละนะครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับเป็นฟองไว้อย่างนี้เลยขาวๆอย่างนี้นะครับ ปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ หอมนะครับมีกลิ่นหอมนะครับละมุนละมุนนะครับ เนี่ยอย่างนี้แล้วค่อยมาเช็ดเอาครับไม่เป็นไรเช็ดสามารถเช็ดรถได้เนี่ยที่เขารีวิวกันนะนะเดี๋ยวเราทดสอบตามที่เขารีวิวมาเราก็จะ มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับนี่ก็ยังเหลือแต่มันเหลืออีกสองกระป๋องไม่เป็นไรเพราะว่ารถมันมีกลิ่นแล้วเราฉีดถ้าไม่พอเดี๋ยวเปิดอีกกระป๋องหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอากล้องไปตั้งหลังรถครับ เดี๋ยวเห็นฝั่งนู้นด้วยเลยแล้วกันนะครับให้เห็นไปฝั่ง ฝั่งนู้นด้วยว่ามีฟองตรงนั้นเดี๋ยวเราจะฉีดเลยนะครับฉีดเข้าไปเต็มๆให้มันเต็มรูไปเลยนะครับ เขย่าก่อนอ้าว เย่เข้าไปครับ อ่าฉีด อ่าเห็นไหมไม่รู้อ่ามันแล้วแต่ไม่เป็นไรเห็นไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ฉีดไปมันเต็มไปเลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มันฟองขึ้นมาแล้ว เต็มเลยครับ โอเคประมาณนี้ได้ครับ อ่ะอย่าเอาอีกอ่ะใส่มือนี่ออกอ่ะใส่เข้าไปครับ แหย่ไปลึกๆดูสิให้มันเข้าไปลึกๆ ครับเห็นเนาะ กระปุกนึงก็เหลือเฟือนะเหลือนะครับผมว่าเหลืออยู่ เดี๋ยวเราค่อยมาซ้ำก็ได้ จะหมดไหมนี่หมดหรือยังหมดแล้วไม่พอนะครับ โอ้ยังยังอยู่ยังอยู่ ยังเหลือยังเหลือแต่มันน้อย โอ้นานเลยตัวเนี้ย ทำไมมันออกน้อยอะครับ มันเหลือไม่เยอะ คงจะต้องเปิดอีกกระปุกหนึ่งแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดอีกกระปุกหนึ่งครับไป อ่า <laughs> เปิดอีกกระปุกหนึ่งครับไม่พอนะครับในการล้าง ก็ต้องให้มันเยิ้มๆอย่างนี้แหละนะครับเดี๋ยวค่อยมาเช็ดเอานะครับเนาะ อ่า อ่ะสัดเข้าไปเลยครับให้มันพอครับจะได้แบบ ทีเดียวจบมาก็ใช้ไม่เยอะครับล้นแล้ว ล้นออกมาแล้วอ๋อเติมไม่ไหลก็ได้ อ่าโอเค โอเคเดี๋ยวหาผ้าเช็ด ก่อนนะครับไม่เช็ดก็ได้ตามที่เขาว่าเราก็ต้องทดสอบตามเขาว่า โอเคครับได้ที่แล้วครับเดี๋ยวจะตั้ง time-lapse ทิ้งไว้นะครับ ตั้ง time-lapse ทิ้งไว้แล้วก็คอยดูว่าผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
สังเกตสังเกตได้ว่าก็จะค่อยๆฟองก็จะค่อยๆยุบลงไปหายไปนะครับ อ่าตรงนี้ก็เช่นกันนะครับฟองก็จะค่อยๆหายไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างบ้าง ใต้ท้องรถนะครับ <laughs> นี่เห็นไหมครับ มีน้ำนะครับ น้ำหยดหยดออกมานะครับ น้ำหยดลงมาจาก จากจากจากอะไรว่าช่องแอร์หรือเปล่า ครับ นะครับมีน้ำหยดลงมานะมันก็จะเหมือนทำความสะอาดท่อลงมานั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับว่าจะเป็นยังไงจนกว่าจะครบ ห้าสิบนาทีหรือมากกว่านั้นนะครับผมจะทดสอบให้ให้มากกว่านั้นนะครับนะ อ่าผมก็จะจอดทิ้งไว้เลยนะครับนะเดี๋ยวจะ ถ่ายทำแบบให้ท่านได้ชมทางรูนี้อีก สักนิดหน่อยแล้วกันว่ารูตรงกลางก็ถ่ายแล้วเดี๋ยวเอารูนี้บ้างนะครับ
As the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never
เดี๋ยวเลยโทรศัพท์ไปหายายหยาก่อนกับแม่ดวงก่อน
เอาละครับก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนะครับนะในช่วงนู้นแหละอีกผ่านไปสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ว่ากันไปอ่าตอนนี้ สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีครับผม ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนาทีนะนี่แหละครับ สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับหรือบ่ายโมงยี่สิบเจ็ดนะครับของวันที่ยี่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ โอเคครับวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทดสอบนะครับตอนนี้ก็ บ่ายนะครับเดี๋ยว เนี่ยครับบ่ายสามสี่สิบสี่ นาทีนะครับ เพราะว่า หลายชั่วโมงเลยทีเดียวเนาะตั้งแต่เวลาที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน นะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าเบอร์หนึ่งแล้วนะครับ เบอร์หนึ่งดูสิ แรงลม อ๋อแรงแรงครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปตลาดนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกับการล้างแอร์นะครับ กับกับการเดินทางตอนนี้ขับออกจากบ้านมาได้สักหนึ่งกิโลนะครับ มันก็จะบอกว่า ตอนแรกรูเนี้ยไม่มีลมนะครับเพราะว่าเหมือนช่องแอร์จะติดนะครับ ผมก็เลยหา หลอดเอาหลอดเหล็กที่ผมมีอยู่เนี่ยข้างรถเนี่ยนะครับหลอดเหล็ก จิ้มเข้าไปดูเพื่อให้เพื่อให้ผนังแอร์มันเปิดนะครับมันไม่เปิดตอนแรกนะครับอันนี้นะครับ มาแล้วนะครับลมมาแล้วนะครับ อ่าวัวเยอะเหลือเกินนะครับตอนนี้ว่าท่อแอร์ข้างในมันไม่เปิดผมมองเข้าไปเหมือนมันปิดผมเลยเอาหลอดตรงเนี้ยที่เป็นหลอดที่ผมใช้ดูดเนี่ย แหย่เข้าไปดูปรากฏว่ามันเปิดให้นะครับมันเปิดให้แล้วลมก็ออกมาแล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ย แล้วก็ฝั่งโน้นทุกทุกทุกด้านลมออกหมดนะครับลมออกมาหมดเลยเพราะว่าเย็น ตอนนี้ต้องบอกว่าน้ำยาแอร์เร่งแค่แค่นี้ปกติจะเร่งครึ่งนึงจะไม่เย็นขนาดนี้นะครับอันนี้ปกติเปิดเกียร์หนึ่งเกียร์สองก็จะรู้แต่ตอนนี้เย็นเย็นฉ่ำๆเลยแหละรู้สึกได้ว่ามันฉ่ำมันฉ่ำมากกว่าถ้าเร่งขึ้นมาประมาณเดิมเนี่ยอ่าประมาณเนี้ย เนี่ยเริ่มละ เห็นไหมเริ่มรู้สึกว่ามันเย็นเย็นฉ่ำเลยนะมันจะเย็นฉ่ำๆไม่ไม่เหมือนกับเอ่อ มันไม่เหมือนอะไรล่ะมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ และกลิ่นอับก็หายไปนะครับจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ร่วมด้วยนะครับทั้งนั้นแล้วก็น่าใช้อยู่นะครับสามกระป๋องสองร้อยบาท ถูกกระป๋องละ ไม่ถึงร้อยนะครับอ่า ผมฉีดไปกระป๋องหนึ่งกระป๋องกับอีกกับอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง เดี๋ยววันหลังจะล้างอีกสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะทดลองไปก่อน นะครับ เดินคลิปนี้จะยังไม่ปิดนะครับเดี๋ยวจะฉายต่ออีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะอ่ะโอเคเดินทางกันก่อนนะครับ จะเข้าเมืองครับผม ตอนนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยครับผม เย็นเย็นกว่าเดิมเยอะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันโล่งๆเหมือนหายใจเข้าโล่งๆดีนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนเดิม แต่ข้อเสียคือฝั่งโน้นน้ำหยดลงยังไม่หยุดตรงนี้ก็เต็มเท้าผมเลยคนขับ ยังหยดไม่หยุดนะครับยังหยดอยู่เรื่อยๆเนื่องจากว่าตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นแค่ท่อนำส่งแอร์เฉยๆมันอาจจะไปค้างอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ทำให้หยดเขาเลยเขียนข้างกระป๋องไว้ว่า ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยเขาแนะนำให้ฉีดแล้วก็ให้มันข้ามคืนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่เรามีธุระจำเป็นต้องออกมานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับหลายๆคนเขาก็ใช้เลยก็มีห้าสิบนาทีก็ใช้เลยอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะค่อยมาสรุปอีกที ในวันหลังแล้วกันนะครับลองใช้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้หกโมงกับสิบแปดนาทีนะครับก็ชุ่มฉ่ำดีนะครับฉ่ำดี แต่น้ำที่ขา ขาด้านด้านฝั่งนี้กับฝั่งโน้นนะครับช่องแอร์ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานี่ยังไม่หยดหยุดนะครับยังมันยังไม่มันยังหยดอยู่เรื่อยๆนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรเดี๋ยว ถ้า ยังไงเดี๋ยวจะทำคลิป ยังไม่ปิดคลิปนะครับจะคอยสรุปดูก่อนนะครับ ถ้าเปิดแอร์แล้วก็ขับอย่างเงี้ยน้ำหยดเลยนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ แต่มีคนแนะนำตั้งแต่ในคลิปที่เขาโฆษณากันไว้ว่า ด้านซ้ายขวาไม่จำเป็นต้องฉีดก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไป ล้างตรง ตรงคอยแอร์มันไปมันเป็นแค่ท่อท่อส่งส่งแอร์เท่านั้นมันอาจจะเป็นน้ำที่ค้างอยู่ก็ได้นะแต่เรายังไม่สรุปดีกว่านะครับในคลิป ในตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำไปต่อไปอีกนะครับสักวันสองวันดูซิถ้ามันปกติผมก็จะรายงานให้ฟังครับโอเคแต่ว่าเย็นดีนะครับก็กลิ่นหายนะครับนะกลิ่นหาย ความเย็นมากกว่าเดิมแน่นอนโอเค สี่สิบนาทีนะครับถึง แต่ตามอยู่นี้เนี่ยครับตรงมากนะครับจนแทบ นี่ใช่ไหมเปียกๆอยู่นี่ ก็ถือว่าน้อยมาก แต่ขากลับมันน้อยมากนะครับแต่ตอนไปเนี่ยแบบเอาตกใจเลยขาเนี่ยเปียก เปียกบ้างเลยแหละเปียกเหนียวเหนียวเหนียวมันเป็นน้ำยานั่นแหละนะครับฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะครับฝั่งโน้นก็เป็นแต่ว่าตรงนี้ไม่มีอะไรแต่ขากลับก็ขากลับมาก็เริ่มเหมือนจะ ปกติแล้วนะครับใกล้จะปกติแล้วยังมีหยดอยู่บ้างนะครับจนนานๆทีเลยแหละอ่านานๆทีเดี๋ยวรอ อีกหลายๆวันจะจะสรุปให้ฟัง ยามเช้าครับสวัสดียามเช้าวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมกับการเดินทางนะครับเดี๋ยวเปิดแอร์ ขึ้นมานะครับเบอร์สองเลยนะครับอากาศเย็นนะครับบอกไว้ก่อนแต่ว่า อุณหภูมิภายในรถสิบแปดองศาแต่ผมจะทดลองแอร์ให้ดู ระยะทางจากนี่ไปที่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับปั๊มเชลที่จะไปเติมน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบกิโลนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบว่าน้ำยาแอร์ไอ้น้ำยาไม่ใช่น้ำยาแอร์นะขออนุญาตถอนคำพูดน้ำยาที่เราฉีดเข้าไปแล้วเนี่ย มันหยดทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งฝั่งนี้แล้วก็มีฝั่งโน้นนะครับ หยดตรงเท้าเรานะครับว่ามันคืออะไรมันจะหายไหมนะครับเดี๋ยววันนี้มีคำตอบนะครับแต่ตอนนี้เปิดแอร์ขึ้นมาเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยนะครับกลิ่นเหม็นไม่มีหอมสดชื่นเลยนะครับปกติดีเลยนะครับเหมือนรถใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็ขับมาได้สิบกิโลแล้วนะครับอ่าก็ยังไม่มีอะไรหยดออกมาตรงเท้าเลยนะครับน้ำไม่มีอะไร อ่าไม่เปียกนะครับนะถือว่า ใช้ได้ดีนะครับก็อย่างที่เขาแนะนำนั่นแหละนะครับว่าให้ข้ามคืนก็จะดีกว่าที่จะไม่มีน้ำออกมาหรือไม่ก็ฉีดเฉพาะ ตรงกลางนะครับฉีดเฉพาะสองรูกลางของรถนะครับขอบขอบไม่ต้องฉีดเพราะว่ามันไม่ได้เป็น ไปโดนมันเป็นแค่ท่อนะครับมันเป็นแค่ท่อนำนำแอร์เฉยๆนะครับอ่าเนี่ยครับบรรยากาศในช่วงเช้าๆนะครับ อ่าเดี๋ยวไปถึงปั๊มน้ำมันแล้วเราค่อยพูดกันอีกทีแล้วกันนะครับก็จะครบยี่สิบกิโลในการทดสอบปกติถ้าวันนั้นที่ว่าที่ว่าหยดนะที่ว่าฉีดใหม่ๆนะมันก็คงจะเป็น น้ำมันยังไหลออกไม่หมดนะครับน้ำที่เราฉีดสเปรย์โฟมนะมันก็จะกลายเป็นน้ำใช่ไหมมันยังไม่หมดดังนั้น มันก็มีหยดลงมาไหลออกอยู่แล้วนะครับปกติเนาะอ่า ดังนั้นเขาก็ถึงแนะนำว่าให้รถถ้าเป็นรถยนต์ให้ข้ามคืนก็จะไม่มีปัญหาอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวถึงปั๊มเดี๋ยวคุยกันครับ ครับเดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มเชลอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็จะมุ่งหน้าไปที่ทำงานที่ศรีสะเกษครับผม อ่า นี่เลย เดี๋ยวไปเติมน้ำมันเดี๋ยวค่อยจอดแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วค่อยสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับผมนะ เนี่ยครับผมก็บรรยากาศช่วงเช้าของปั๊มเชลนะครับผมที่ผมเติมเป็นประจำนะครับ เนี่ยครับลมก็ดีนะครับลมก็ดี นี่ลมดีเปิดแค่เบอร์สองเองนะครับก็นี่ก็เย็นแล้วแหละอันเนี้ยปิดน้ำยาแอร์ไว้นานแล้วแต่เติมน้ำมันก็ตอนนี้ก็ยังเย็นเพราะว่าอากาศมันเย็นนะนะ <laughs> อ่าเดี๋ยวพามาดูครับผม ฮะ ปกติน้ำจะหยดลงตรงนี้จะเปียกๆวันนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีหยดไม่มีอะไรนะครับถือว่าปกตินะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะครับกลิ่นเหม็นอับเหม็นอะไรไม่มีนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้ก็เป็นนะครับอันนี้ก็จะมีปกติเนี่ยจะเปียกตรงนี้หมดแหละเนี่ยเปียกตรงนี้บ้างเพราะว่ามันมันฉีดไปเยอะมันฉีดตรงนี้ไปเยอะมันก็อาจจะไหลเนี่ยมันไหลออกจากตรงนี้แหละนะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับนะก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่น่าใช้มากๆนะครับนะ อ่าถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าใช้มากๆนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นการถ่ายคลิปที่ มาราธอนนิดนึงนะครับ <laughs> เพราะว่าถ่ายหลายวันนะครับถ่ายหลายวันก็จริงๆข้ามคืนก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะจริงๆก็ไม่ถ้ามันหยดก็ไม่มีปัญหาเราไม่ต้องตกใจก็พอนะครับถ้าเราฉีดเข้าไปแล้วห้าสิบนาทีต้องใช้รถหรือหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงสามชั่วโมงถ้ามันยังหยดอยู่ อ่ามันยังมีน้ำหยดออกมาอยู่ ไม่ต้องตกใจนะครับ ขับไปเลยครับ ไม่เป็นไรแต่เราอาจจะรำคาญหน่อย แต่ความจริงถ้าเราจะในวันนั้นจะฉีดเพื่อให้กลิ่นมันออกแล้ว เราจะใช้รถเลย ผมแนะนำว่าอย่าไปฉีดช่องเนี้ย สองช่องเนี้ยไม่ต้องฉีดให้ฉีดแค่ช่องสองช่องกลางเท่านั้นนะครับนะตามที่เขาแนะนำนั่นแหละอ่าโอเคคลิปนี้ถือว่าดีเยี่ยมแอร์เย็นไม่มีกลิ่นอะไรนะครับอ่าแนะนำให้ใช้ครับ นะ อ่านะครับก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าใช้มากๆนะฮะนี่เบอร์หนึ่งก็ยังมีลมจิ้มแจมจิ้มแจมอยู่เนี่ยลมดีนะครับไม่ต้องบอกอ่าพอเราขึ้นรถอย่างเงี้ยเนี่ยสังเกตได้ว่าเนี่ยกลิ่นเนี่ย จะมีกลิ่นเหม็นออกมาเลยนะนะขึ้นรถแล้วสตาร์ทรถแล้วลมที่มันออกมาเนี่ยมันจะเหม็นเหม็นอับอับยังไงไม่รู้เหมือนมีอะไรตายอยู่ข้างใน พอฉีดเข้าไปแล้ว สตาร์ทรถ ไม่มีกลิ่นเลยครับ หายไปตั้งแต่วันแรก ๆ แล้วแหละ แต่หมายถึงว่ามันยังมีน้ำอยู่ที่เราฉีดเข้าไปอ่ะนะมันก็ปกติดังนั้นที่ใครที่ใช้อยู่คืออย่าตกใจนะครับ ถ้ามันมีน้ำก็ปล่อยมันข้ามคืนมันเขาว่าแหละฉีดตอนกลางคืนแล้วก็นอนดีกว่าสะดวกดีอย่างนั้นอ่ะจะไม่มีหยดจะไม่มีตกใจ แต่ถ้าฉีดแล้วไปใช้ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับเนาะนะช่างมันนะครับหยดหยดก็ช่างมันนะเนี่ยผมเติมน้ำมันเต็มถังได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลไปครับเดินทางกันครับผมไปทางศรีสะเกษครับโอเคครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการที่ เรานำ ผลิตภัณฑ์นะครับที่ผมซื้อมาเองนี่แหละ ไม่มีใครมาสนับสนุนอะไรหรอกนะครับ แต่ผมก็อยากจะลองด้วยตัวเองนะครับ ถ้ามันได้ผลก็จะได้บอกต่อนะครับนะตามคลิปนั่นแหละครับที่ผมพูดไปนะครับนะสำหรับ ในคลิปนี้ถ้าท่านถูกใจก็ไปหาซื้อเอาตาม เพจต่างๆ หรือไม่ก็แอปต่างๆนะครับ หรือไม่ก็ ลิงก์ที่ผมแนบไว้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับนะสำหรับคลิปนี้ครูจะให้ฟรีสไตล์ก็เอ่ยคำว่า สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปครับอ่าอย่าลืมติดกดติดตามและรับชมคนที่รับชมก็ขอบคุณมากๆ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยครับ บ๊ายบายครับผม
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.